สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีพับกลีบกระทงนะคะ โดยใช้กระดาษนะคะ สวยงาม โดยฐานตรงนี้นะคะ เราจะใช้กระดาษแข็ง จะให้ดีเนี่ยจะต้อง ติด หนาลงมาอีกประมาณสัก สามสี่ แผ่นนะคะ อันนี้ใช้แค่แผ่นเดียวให้ดูเป็นตัวอย่างก่อน วิธีพับกลีบนะคะ ต้องใช้สี่เหลี่ยม ต้องใช้สี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่านั้นนะคะ แล้วก็พับไปในเส้นทแยงมุม อย่างนี้ แต่ถ้าอยากจะเพิ่มลูกเล่น เพิ่มขอบให้ดูแบบน่าสนใจ ก็จะเอาลงมา นิดนึง ประมาณครึ่งเซนนะคะ อย่างนี้ค่ะ ก็พับ จะได้อย่างนี้ แล้วก็เอามาชนกัน โดย จะใช้กาวลาเท็กซ์ ทาตรงนี้ แล้วติดก็ได้ แต่ใจร้อนค่ะ ใช้สกอตเทปแทน จะเห็นว่าตรงนี้เราจะไม่พับให้เป็นเป็นรอยนะคะ จะให้มัน เรียบๆอย่างนี้ เรียบร้อย เสร็จแล้วค่ะ กระทงกระดาษสวยงาม